มาครับ พี่นักล่า สายล่าทุกคนนะครับผมวันนี้หลังจากเลิกงานแล้วก็มาหากับข้าวนะครับผม ดูที่วันนี้จะมีแต้มกลับบ้านไหม เรามาดูหมายชะโดกันครับ ดูหมายครับผมหมายชะโดกัน ระยะนี้แล้วก็ได้ขึ้นมาอยู่บนห้างแล้วนะครับผม <coughs> ติดตามรับชมครับ ว่าวันนี้จะมีแต้มกลับบ้านไหม เดี๋ยวติดตามรับชมนะครับผม มันก็จัดไปแล้วครับผมช่อน ล่ามไปเรียบร้อย ช็อตยิงอาจไม่ทันนะครับเพราะว่าช็อตยิงเอาปลาก่อน ของเราใช้กล้องไม่ได้เปิดตลอดครับ ใช้โทรศัพท์ถ่ายเลยก็ช้าไปหน่อย ก็จะกดได้แล้วพาไปตั้งล็อกกว่าจะปลดล็อกได้นะครับ ไม่เป็นไรครับผมในวัน ห้างนี้มันแต้มหนึ่งแล้วได้มาแต้มหนึ่งแล้วครับผมนี่ไอช่อนแต้มที่สองแล้วครับผม เดี๋ยวค่อยสรุปแต้ม ครั้งเดียวนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ให้ช่อนมัน หมดแรงสักครู่ค่อยลงไปเอาครับ รออีกตัวก่อนติดตามรับชมนะครับ ไปครับ ป่านนี้ช่อนผมจะอ่อนแรงแล้ว เดี๋ยวลงไปเก็บปลากัน พอได้เวลาใกล้ไปรับไอ้ตัวเล็กแล้ว ลงไป เก็บปลาข้างล่างแล้วผม ดูครับผมว่า จะ ไซส์ไหนไว้ติดตามรับชมนะครับ ลงมาเก็บปลากันครับ มาพี่นะครับผม เดี๋ยวไปปลาดูปลาที่มันอยู่ลึกไหม ถ้าดึงได้ก็ดึงขึ้นมานะครับผมเผื่อมันอยู่ลึก เห็นมันแรงอ่อนหมดแล้ว กำลังมันอ่อนหมดแล้ว ช่อนครับผมไซโลเดี๋ยวติดตามรับชมครับผมดูปลาครับผม มาแล้ว เอาครับผม ไหนมาครับกลมครับผม เยี่ยมครับ เก็บปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวมาสรุปปลาครับผม ไอช่อน หนึ่งตัวครับผม สองตัวครับผม ปลาครับ สองแต้มครับวันนี้โอเคผ่านครับผม สองแต้มครับผมเดี๋ยวได้ทำปลาแล้วก็กลับบ้านไปรับไปตัวเล็กกันนะครับผม เดี๋ยวมาทำปลากันนะครับ ทำปลา สองครับ ยิงโชว์ขายครับโชว์ วันนี้มีช็อตหนึ่งนะครับยิงชะโด ติด แต่ว่ามันลากลงไปกลางกลางคลอง ตรงห้างแรกนะครับผมยิงลากลงไปไผ่ มันก็ประมาณห้าโลครับผมห้าโลผมก็ดึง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  <laughs> แล้วมันไปขาดขาดตรงลูกดอกพอดี มันก็ลึกผมก็ลงน้ำไม่ค่อยเก่งด้วย ถ้าดึงไม่มาก็ ปล่อยให้ขาด ก็เลยแห้วครับบัดไอโดไอโดวันนี้ไม่ได้ไอโดได้ช่อนมาแทน ก็ยังดีครับผมไม่แห้วครับวันนี้ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากๆที่เป็นแฟนพี่ๆนะนะสายล่าทุกคนนะครับผมติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณครับ
สุดท้ายนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากขอฝากพี่ๆนะสายล่าทุกคนนะครับผม กดติดตามกด ไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ดีๆเพื่อพี่ๆนะๆได้รับชมกันต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ